สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นอนกันหรือยังคะวันนี้ขออนุญาตไลฟ์ตอนดึกๆ เพราะว่า ได้ของใหม่ ไม่เชิงของใหม่ ได้ของเก่า มาแล้วก็ ตื่นเต้นดีใจมาก เพราะว่าเป็นของ ชอบก็ส่วนหนึ่ง เป็นของหายากก็ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันคือเป็นของที่เรา ตามหามานาน ต้องบอกแบบนี้แล้วก็พอดีมีน้องโบสวัสดี สวัสดีค่ะ แล้วก็พอดีมีคนที่ เขารู้ว่าเราว่าว่าเราตามหาตัวนี้อยู่ แล้วเขาเจอแล้วเขาซื้อมาให้เป็นของขวัญอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ก่อนอื่นความรู้สึกแรกก็คือขอบคุณมากแล้วก็เกรงใจแล้วก็ดีใจมากเลยที่แบบที่ได้มานะคะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็คือน้ำหอมขวดหนึ่งนะคะที่โกแบบใช้มานานมากนะคะ ก็คือ Fleur d'Eau ของ Rochas นะคะ Fleur d'Eau ของ Rochas ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าขวดเนี้ย โกเริ่มซื้อ Fleur d'Eau ขวดแรกเนี่ยราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจำได้เลย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ที่นครสวรรค์ปี สองห้าสามเก้า ไปซื้อกับเพื่อนเพราะตอนนั้นเนี่ยนครสวรรค์มันร้อนเนาะเราก็อยากได้น้ำหอมแบบใช้ง่ายๆ ตอนนั้นจำได้ว่าเราซื้อ Cool Water ของผู้หญิงจากดาวิดอฟไปก่อน แล้วก็เราก็มาได้ขวดนี้เป็นขวดที่สองนะคะ ตอนนั้นซื้อมา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มั้งแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ตอนประมาณม สี่อ่ะจนไปถึงม หก สอบติด entrance ติดมช ก็เอาไปใช้ด้วย แต่ว่าน่าเสียดายพอตอนไปอยู่หอในมช น้ำหอมนั้นเพื่อนจุ๊บไปหายนะคะ ก็ไม่ได้ใช้จนกระทั่งเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปไปทำงาน work and travel ที่อเมริกา แล้วเราก็เลยฝากเขา ซื้อ eBay มาเป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะตอนนั้นหา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ไม่ได้ เป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร สองขวดนะคะ ก็ใช้ไปแล้วหมดไปแล้วขวดหนึ่งนะ แล้วก็เหลือขวดเนี้ยที่แบบ มันเหลือประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ได้แล้วเราก็ไม่กล้าใช้ก็เลยได้แต่แกะดมแกะดมอ่ะไม่กล้าใช้เลยเพราะว่าชอบมากนะคะ แล้วก็จนกระทั่งวันนี้นะครับ มีผู้ใจดีก็ให้ขวดนี้มาอีกขวดหนึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้เรามี Fleur d'Eau อยู่กับตัวประมาณ สองขวด แล้วก็นี่เป็นถือว่าเป็นขวดที่สี่ในชีวิตแล้วนะคะ ก็ชอบมาก ก็ก็เลยวันจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงชอบแล้วแล้วมันแล้วมันเก๋ยังไง นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าน้ำหอมเนี่ยจริงๆมันก็มีเทรนด์ของมันเหมือนกับเทรนด์แฟชั่นเทรนด์ เทรนด์ของแบบความนิยมเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรเงี้ยนะ อย่างตอนนั้นนะตอนเราเด็กเราจำได้เลยว่ากลิ่นที่อยู่ในเทรนด์ตอนนั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นนั้นปี แปดสิบเนี่ยเป็นกลิ่นที่มันจะเป็น complex เราจะนึกถึงกลิ่นน้ำหอมที่เวลาดมปุ๊บเราดมแล้วบอกไม่ถูกว่ามันเป็นดอกอะไร เพราะมันซับซ้อนรวมกันอยู่นั้นเลย น้ำหอมยุคยุคนั้นแรกๆก็จะเป็น Beautiful ของ Estée เนาะ Chanel Number ไฟว์ Madame Rochas หรือว่า Lancôme Trésor อะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นนี้แหละเป็นกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันจะ complex ซับซ้อนโน้ตเป็นร้อยเป็นพันเลยก็มีแล้วเราดมไม่ออกแต่เรารู้ว่ามันหอมแล้วมันก็ค่อนข้างจะ oriental แรงนะคะจนกระทั่ง Calvin Klein เนี่ยก็ปลุกความมินิมอลกลับมาด้วย ซี เค วัน ใช่ไหมพอปลุกความมินิมอลกลับมาด้วย ซี เค วัน ก็จะเป็นเทรนด์อยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยบ้านเราเอเชียเนาะมันก็จะมีกลิ่นกลิ่นโทนที่เรียกว่า เมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบกลิ่นแบบที่เขาเรียกโทนอิเซมิยาเกะคุณคุณปะโทน aquatic แบบนั้นที่เราจะชอบเรียกกันว่ากลิ่นแตงโมกลิ่นเมลอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นกลิ่นของผลไม้ฉ่ำน้ำที่หวานจัด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นกลิ่นของผลไม้ที่หวานจัดเราจะนึกถึงอะไรอ่า อิเซมิยาเกะนะคะ L'Eau d'Issey ของอิเซมิยาเกะแล้วก็ Escape นะคะของ Calvin Klein เป็นกลิ่นประมาณนั้นที่ฮิตแล้วก็พอมันจะค่อยๆเบาลงมาจนเป็น Cool Water ของผู้หญิงของ Davidoff นะคะก็จะเป็นกลิ่น แตงโมหรือว่าเป็นกลิ่นจริงๆมันเป็นกลิ่นเมลอนเมลอนเย็นๆฉ่ำๆแฝงโทนความสดชื่นเอาไว้แบบนี้ตอนนั้นก็ฮิตแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะพอกลิ่นพวกนี้ฮิตมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมาเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นโทน กุหลาบลิ้นจี่ก็อย่างบุกเบิกมาด้วยแบบ Lancôme Miracle เนาะพัฒนาคลายตัวมาเป็น Chloé Beau Cream สวัสดีค่ะสวัสดีคุณบลูนะคะเป็น Chloé Beau Cream แล้วก็แล้วก็มันจะมาเป็นโทนที่ฮิตอยู่ทุกวันนี้นะคะก็คือแบบกุหลาบ syrupy หวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบโดยมี Mon Paris โดยมี La Vie est Belle เป็นเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ อันนี้คือเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าจริงๆแล้วกลิ่นมันก็มีโทนของมันแต่เพราะว่า เอาเป็นว่าในยุคนั้นนะนะคะในตอนช่วงที่โกอยู่มสามมสี่ปีสามเก้าอย่างเงี้ยมันก็จะฮิตโทน aquatic แบบนั้นแหละ aquatic ที่มันจะเป็นเมลอนหวานๆแต่ว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างแรงในขณะที่ตัวนี้กลับเป็นกลิ่น aquatic ที่เบา นะคะแทบจะไม่ได้กลิ่นถือว่าเป็นน้ำหอมที่อ่อนมากในยุคนั้นเราชอบมากเราชอบทั้งดีไซน์ของขวดนะคะขวดเนี่ยจริงๆแล้วก็บอกว่าเป็นตัวผู้หญิงเป็นตัวผู้หญิงท้องนะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความเป็นผู้หญิงเป็นตัวพรายน้ำเราจะอยากจะบอกว่าพรายน้ำมากเพราะว่า สุดท้ายจนร้ายจนรอดเลยเราคิดว่ากลิ่นนี้เหมือนอะไรเราคิดว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันสะท้อนตัว ตัวความเป็นนิมหรือว่าความเป็นเอลฟ์ของแม่น้ำอ่ะและเป็นน้ำใสๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมรู้สึกทันกลิ่นเหล่านี้ใช่ค่ะตอนนั้นฮิตมากใครๆก็ต้องมีใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวแต่กับตัวนี้เนี่ยเป็น aquatic แต่บอกแต่จะบอกว่า aquatic แบบ ตอนนั้นกับ aquatic แบบปัจจุบันก็ไม่เหมือนกัน aquatic ปัจจุบันเราจะนึกถึงกลิ่นคาวเค็มของเกลือ sea salt หรือว่าเป็นกลิ่นสาหร่ายอะไรจะเป็นกลิ่นโทน aquatic อย่างที่ปัจจุบันแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นเอ่อ ชื่อต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าต้องบอกว่า Fleur d'Eau นะคะ Fleur d'Eau เนี่ยมันมาจากคำว่า Fleur แล้วก็ eau ที่แปลว่าน้ำ Fleur ที่แปลว่าดอกไม้ ดังนั้นตัวนี้มันจะเหมือนเป็นกลิ่นของดอกไม้น้ำดังนั้นกลิ่นหลักของกลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นดอกบัว อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรา obsess มากเพราะว่าเราเป็นคนตามหากลิ่นดอกบัวมานานมากแต่ว่ากลิ่นดอกบัวที่เราชอบเนี่ยเป็นดอกบัวหลวงหรือดอกบัวไทยไม่ใช่ดอกบัวแบบ Blue Lotus แบบบัวฝรั่งคือจะบอกว่าบัวไทยกับบัวฝรั่งกลิ่นก็ต่างกันมากบัวฝรั่งมันจะหวานแหลมๆในขณะที่บัวไทยเนี่ยมันจะหวานอม musky นิดๆมีความเป็นแป้งละมุนละมุน นึกถึงบัวขาวอะไรเงี้ยไม่ใช่บัวขาวที่เป็นนักมวยนะคะหมายถึงว่าบัวสัตบงกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เราก็เลยชอบมากนะคะกลิ่นมันเบาคือใส่ไปแล้วเพื่อนชมว่าเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบกลิ่นตัวหอมด้วยตัวเองไม่ได้ใส่น้ำหอมแต่ว่าเป็นกลิ่นของตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เรามาลองดูกันแล้วกันเนาะว่ากลิ่นนี้นะคะที่เพิ่งได้มาวันนี้แล้วก็กลิ่นที่โกเก็บมาเองเนี่ยมันเป็นยังไงบอกก่อนว่ากลิ่นที่ได้มาวันนี้วันนี้ไปเล่นฟิตเนสแล้วก่อนกลับมาก็เห่อะมากก็แกะใช้แล้วนะคะแล้วส่วนตัวนี้เป็นกลิ่นที่เก็บไว้แบบ เป็นยี่สิบปีได้มั้ง อ่ะลองดูนะคะข้อมือนี้เป็นกลิ่นที่โกซื้อมาซื้อไว้เองนะฝากเพื่อนซื้อจากอเมริกาแต่ตอนนั้นก็ซื้อ eBay เหมือนกันขวดละหลายพันอยู่ อ่ะแล้วขวดนี้เป็นขวดที่คุณอ๋องให้มานะคะขอบคุณมากเลย คือต้องต้องบอกว่าจะเล่ากลิ่นให้ฟังว่ากลิ่นตัวนี้นะคะมันเป็นกลิ่น aquatic อย่างที่เราบอกแต่ว่ามันแฝงโน้ตของเมลอนฉ่ำๆแล้วก็ดอกบัวเย็นๆแล้วก็มีความมิโมซาที่มันจะเป็นแป้งๆละมุนละมุนนิดนึงดังนั้นกลิ่นนี้เนี่ยจึงเป็นกลิ่นที่ aquatic แต่เบา คือต้องแยกก่อนนะ aquatic แบบเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ aquatic แบบแหลมๆเหมือน Escape อะไรเงี้ยเหมือนแบบ Issey Miyake อะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะที่ตัวนี้เนี่ยจะเบาเบากว่า Cool Water นะตอนนั้นอีกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กลิ่นจะไม่ค่อยทนนะคะกลิ่นมันจะ skin scent มากๆแล้วก็สามชั่วโมงห้าชั่วโมงสำหรับวันที่อากาศชื้นๆเหงื่อออกเยอะเนี่ยก็ไปหมดแล้วแต่ว่าความดีงามของมันก็คือมันเป็นกลิ่นที่ ละมุนละไมแล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายใครเลยนะคะแล้วก็หากลิ่นไหนมาเทียบเคียงได้ยากบางทีเราจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนู้นมันจะคล้ายกลิ่นนี้กลิ่นนี้มันจะคล้ายกลิ่นนั้นเหมือน Bleu de Chanel ก็จะเหมือน Sauvage Sauvage ก็จะไปเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนั้นมันก็จะเป็นแบบอิทธิพลที่มีต่อกันใช่ไหมในขณะที่ตัวนี้เนี่ย ไม่มี ในยุคนั้นตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะคะจนมาทั้งยุคปัจจุบันก็หาตัวเทียบเคียงยากเราก็เลยแบบดีใจมากที่ได้มาเพราะมันหายากจริงๆแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยนะคะมันจะ เบา ละมุนละไมแล้วก็แฝงความสดชื่นทุกๆครั้งที่ได้กลิ่นเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่ามันหายไปกลิ่นมันจะหายไปแต่ว่ามันจะวอบแวบวอบแวบเหมือนกลิ่นที่เราได้กลิ่นน้ำเย็นๆนะมันจะเหมือนกระแสน้ำที่ไหลเอื่อยแล้วก็บางทีก็จะได้กลิ่นบางทีก็จะไม่ได้กลิ่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบมากนะคะก็ จะบอกว่าสองกลิ่นนี้นะคะก็เหมือนกันก็คือ คนที่เล่นน้ำหอมเก่าเนี่ยจะเข้าใจตรงนี้ซึ่งโกคนหนึ่งก็เป็นคนเข้าใจก็คือกลิ่น top note เนี่ยนะคะมันจะเพี้ยนบางคนก็จะเรียกว่าน้ำหอมบูด นะคะกลิ่น top note มันจะซ่าปราไปเลยนะคะแต่ว่าหากเราเป็นคนที่ไม่ picky มากเกินไปนะแล้วก็เรารักกลิ่นนั้นจริงๆเนี่ย top note จะอยู่กับเราไม่นาน ห้า นาที สิบ นาที เต็มที่ สามสิบ นาที หรือเต็มที่ หนึ่ง ชั่วโมง top note ก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นกลิ่น heart note ซึ่งอันนี้เป็นคำที่เราชอบ heart note ก็คือเป็นกลิ่นที่เป็นชีวิตจิตใจของมัน แล้วก็กลิ่น base note ซึ่งสองกลิ่นนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เพิ่งลองใช้มา เพราะว่าโกเพิ่งลองใช้มาตอนออกมาจากฟิตเนส ก็คือกลิ่น top เนี่ยนะคะ ความเป็นเมลอน ความมี citrus หน่อยๆเนี่ยมันบูดละ มันจะเป็นกลิ่นปลาปลาแปลงๆหน่อยนะคะ ใครเคยซื้อน้ำหอมเก่าๆก็จะรู้กัน แต่ไม่เกิน สามสิบ นาที Fleur d'Eau ตัวเดิมก็เผยตัวออกมานะคะ นางพรายน้ำของโกตัวเดิมที่โกรัก ก็เผยตัวออกมากลายเป็นความนุ่มเนียนนะคะ กลายเป็นความเย็นระรื่นเหมือนแบบเราเอาเท้าไปแช่อยู่ในธารน้ำใสๆอะไรเงี้ย แล้วก็ เหมือนดอกบัวเนี่ยมันก็บานเบ่งออกมา เป็นบัวไทยๆด้วยนะคะ กลิ่นที่มันตีขึ้นมาเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นกลิ่นบูดอยู่แต่ว่า นี่คือเสื้อที่ใส่เล่นฟิตเนสมาก็ เนี่ย อ่อนมากนะคะ อ่อนมาก แต่แบบ มันคือ Fleur d'Eau ที่เรารู้จักอะ ความ หลังจากความบูดมันหายไปมันคือกลิ่นที่เราตามหามานาน ก็ อยากจะบอกว่า มันเป็นกลิ่นที่มี character ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็สืบถ่ายทอดความเป็นธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงน่าทะนุถนอม หากใครเป็นสายน้ำหอม vintage เนี่ยนะคะ ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ ลองเสี่ยงซื้อดู เพราะว่าซื้อน้ำหอม vintage มันก็ก็เป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งเนาะ เราไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นของแท้หรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยใน eBay ขวดนี้เนี่ยก็ราคาถีบไป ห้าพัน หกพัน แล้วมั้ง นะคะ ราคา eBay ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ๋อ มันจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่มันจะข้ามอยู่ก็คือกลิ่นโทนโอโซนนะคะ เป็นกลิ่นโทนโอโซนตัวนั้นก็จะเป็นกลิ่นที่แบบช่วงหนึ่งที่ฮิตกันมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลิ่นมันจะเหมือนอากาศแอร์แอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันไหนเรานัดปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดมกันก็คืออยากให้เพื่อนๆได้ดม เพราะว่าเราว่ามันเป็นหมุดหมายสำคัญหมุดหมายหนึ่งของน้ำหอมในโทน aquatic ที่มันพัฒนาจนมาเป็นโทนน้ำหอม aquatic อย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่หาตัวเทียบได้ยากนะคะ ทั้งเรื่องของกลิ่น ทั้งเรื่องของดีไซน์ขวดที่สมัยนั้นเขาให้ความสำคัญกับดีไซน์ขวดที่มันแบบน่ารักแบบนี้ ก็จะเป็นกลิ่นรูปนางพรายน้ำนะคะ วันนี้ก็คุยกันสั้นๆ สวัสดีลาแค่นี้ไปก่อน ผมมีเขียนรีวิวไว้ในห้อง Fragrance and Sinful Friend นะคะ ก็ไปลองดูได้ วันนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว จะเที่ยงคืนแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อน คือจริงๆเหนื่อยมาก วันนี้ไปเล่นโยคะแล้วก็ซุมบ้ามา แต่ว่ามีความตื่นเต้นกับอันนี้ แล้วก็อยากแสดงความขอบคุณของผู้ที่ให้มานะคะ ว่ามันเป็นของดีที่หายากจริงๆ มันเป็นของดีที่หายากจริงๆ แล้วก็เป็นสายน้ำหอมที่แบบ มันเอกลักษณ์อะเออดังนั้นนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ถ้ามีโอกาสหาเจอไปเจอที่ไหนนะคะรีบหยิบรีบคว้ามานะคะแล้วเราบอกว่าถ้าคุณเป็นสายธรรมชาติใสๆนะคะสายโจมาโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะชอบได้ไม่ยากนะคะวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะราตรีสวัสดิ์ไปด้วย Fleur d'Eau ร้อย มิลลิลิตร ที่ข้าพเจ้าได้มาแล้วข้าพเจ้าดีใจคืนนี้นอนหลับฝันดี